เพลง ที่มีเนื้อหานะคะเกี่ยวกับ
เกาะ
เพาะปลูกป่า
งามหาดทราย
ใต้ทะเลสวยเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระบี่เมืองเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านพุฒิพงศ์ในช่วงการแสดงนะคะอยากจะแนะนำให้เข้าไปช่วยกันแต่งตั้งประทับสัญลักษณ์มือลงบนพรม
ครับ
และบูธกิจกรรม ตื่นตาตื่นใจ
ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ
การจัดตั้งเมืองกระบี่ วันที่ ห้า พฤษภาคม สอง กระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ทำให้เกิดในการจัดแสดงศิลปะแสงสีและเทคโนโลยี Normal ท่องเที่ยวแบบสวมหน้ากากอนามัย Art in the City สร้างสรรค์โดย
คุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วม คุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วม
ครับ
ค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ขออนุญาตนับ
มากเลยทีเดียวครับเกียรติครับ
เดินหนีไป จากฉัน
ข้าวเสียบสวงเมจะมีนั่นลึกเกือบสิ้นใจแล้วครับใจ
ยังมีขายอยู่นะ